เชฟกอร์ดอน
กอร์ดอนแรมซี่ครับ
เออโกดอนโกดอนเลยเออ
เพิ่งเห็นจาน
แล้วมันทำคำทำทำผัดไทยอ่ะ
ผัดไทยแบบนี้ผมก็อร่อยนะไอ้เหี้ย
มันอร่อยสำหรับคุณไงแต่ไม่สำหรับผม
เอาไปเล่นไหนนี่พาไปดิคนนำอ่ะ
วงแดงๆเนี่ย
เออเออ
โอ้กอร์ดอนแรมซี่
โกดอนสี่ฮัลโหล
ฉันคือชอเอ้ยฉันคือเชฟแรมซี่และนี่คือครัวนรก
Here, you'll go head to head against the greatest chefs on Roblox. These are your teams.
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยใครทีมใครอ่ะ
เห็นไหม อาร์ ห้าศูนย์สองสองเอ็กซ์
Welcome to pre-service, your opportunity
มากี่คนเหรอ
เอ็ดเองเองทีมพี่
skills. This task is all about accuracy.
จะปรุงอาหารหรือเนื้อแกะ
เห็นไหมเชฟที่ตัวใหญ่
เฮ้ยเห็นแล้วล่ะโอ้โหใจเกเร
ใจเย็นเลย
เปิดอาหารเอานี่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 โอเคทำอาหาร เปิดตู้เย็นใช่ เอานี่ โอเคปิด
เรียนมานานสับซอย
โอ้ย สุดยอดจริงๆไม่เข้าด้วยกันเลยโคเล่โคเล่
It's barely cooked.
<laughs>
วัด
It's really cooked. What?
ทำเวลาทำอะไรพี่
เฮีย โคตรเฮียเลย
โอ้สนุกเปล่าแบบเนี้ยสนุกจัด โอ้ย
อยู่กับผีดิน้อง
<laughs> เอาเรื่องครับ เสิร์ฟครับโอ้โห
กินได้นะ
เวอร์จัดเนี่ยสกอร์เก้าสิบแปด
อืมเสิร์ฟครับ
ที่สกอร์เท่าไหร่
เสิร์ฟครับ
เท่าไหร่
สกอร์รองเท้าครับ
อะไรครับ
อ๋อคนละสกอร์ครับ โอ้โหสกอร์เท่าไหร่ของเองอะ
เก้าสิบแปด
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันเก้าสิบแปดเหมือนกัน แกตอบว่าเก้าสิบเมื่อกี้
จะเป็นกูน้อยอยู่เดียววะ
เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
อะมาเป็นไล่เลยอันนี้มามามาเป็นไล่เลยอะขิง
Time's up. Score
โอ้โห
doors. The winning team is
เฮ้ยเก้าสิบเก้าสิบหก
the red team.
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มาถึงจะหาอาหารจะแพ้แต่คนไม่แพ้มานอกนอกร้านมา
ใจเย็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวตัวกับมูกูไม่เอที่หนึ่ง
จริง โหวตโหวตในใครอะเอาไอ้หน้ากากหมีไอ้หน้ากากหมีอะ มันมันโหวตให้คนกลับบ้านอะ
ไอหมีเวนไปซะ
Don't let the door hit you on the way out.
ไปซะไอ้หมีผมต้องเป็นเซฟให้ได้บอกเลย
This is dinner service. You're not just churning.
ปัญหาของเจ้าไม่ใช่การเขย่าจานแต่คำสั่งหลากหลายปรุงด้วยความแม่นยำและทำให้ลูกค้ายิ้ม
So
จูบจูบลูกค้าโอเค
จูบลูกค้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ยดูยากเหมือนกันดิ
ไปไหนต่อ
ไม่มีสับเหรอวะ
เมื่อกี้พี่ลืมมาเปลือกออกลูกค้าเลยไม่ชอบ
<laughs> เรื่องเปลือกออก เรื่อง เอาเราต้องทำอะไรต่ออะ ต้องไปไหนต่อ จานแรกกูยังไม่ได้นะครับ
You're way too slow.
เร่งมือเฮียอะไรยังไม่ทำเฮียอะไรเลย ใจเย็นดิ
ปั๊บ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  alright alright
กินให้เหรอนั่นครับลูกค้า
Finally.
เว้ย
finally
ขอโทษนะลูกค้า โอ้กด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 
อ่าฮะโอ้
ไม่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 กดดอนเฮียมึงใจเย็นดิ
อ๋อ assemble หมายถึงเสิร์ฟครับเสิร์ฟ
แค่นี้ก็พอแล้ว ทานให้อร่อยครับคุณลูกค้า
Need to speed up.
โอ้
อืม
Just the top performers left. The winning team is
โอ้ไม่ทันเนี่ยขนาดไม่ทันเนี่ย
อุ้ยยังไม่ใครได้สามร้อยแล้วน่ะโอ้
Red team.
เออมาทำไงมันเนี่ย
ไม่มันเล่นเป็นไงเราเล่นไม่เป็นเห็นไหมกูยังได้แค่สองร้อยเอง
ออกครับ
พี่ได้เก้าสิบหก แรกแรกพี่จะได้ก็ห้าสิบอะเมื่อกี้พี่ก็อ๋อมันต้องทำอีกเหรอ ไม่ไม่มันมีไม่มีไอ้สองคนอยู่
ไม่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 ขอร้องเออ
ไปมึงกลับบ้านไปก็ทำอาหารไม่อร่อยทำช้าไป ไป
Somebody had to go.
ไปไป
Next round.
คนชวนมาเล่นก่อนทำไมไปก่อนอ่ะทำอาหารช้าเกินไปกล้องรับไม่ได้
กอรอนเขาไม่ชอบเว้ย
อืมเขาเกลียดมึงอ่ะ
ทีมนี้ว่าไงครับทีมนี้ว่าไงเอ่ย
โอ้ไม่เลย
อะไรนะพี่
มันอยู่กับมันอยู่สับสับกระเทียม
อ๋อ
ถึกเส้นจัดเกมเนี้ย ถึกเส้นนะ
ตายเลย
อุ้ยเสิร์ฟเร็วจังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยคนพาเล่นนะทำไมมันออกไปก่อนอ่อนให้ใช่ไหมเนี่ย
ก่อนให้เฉย
อ้าวทำไมฝั่งมันเหลือคนเดียว
The winning team is the red team.
<laughs> รับได้หรือเปล่ารับได้
โหวตโหวตโหวตอื่นก๊อตก๊อตโหวตคนอื่นก๊อต
คะแนนเยอะสุดอ่ะ
คุณสองคนจะอยู่หรือจะไป
It's time to leave.
โอ้โห อยู่อะ
Log off.
พี่เราต้องรุมมันโอเคไหมเราต้องชนะ
มันรู้มันรู้มันไอ้เหี้ยแม่งป่วยเปทูวินไอ้เหี้ยแม่งเปไอ้สัตว์ยังใส่คูณสอง
ทำไม อย่างไม่สมดุลจริงๆเออไม่สมดุลมึงปรับยังไงไม่สมดุลวะ
อะไรอะออบบี้
แม่งปากกลัวไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งไม่ได้ด้วยอะประเด็น เหี้ยแม่งยืนได้ไม่นานด้วย
อ๋อใครตกอ่ะ อ๋อ พี่เมา
กูมาทำอาหารหรือทำอะไรเนี่ย มึงเอากูมาฆ่าเหรอเนี่ย
The next round.
ไอ้สัตว์ ให้กูปากกลัวคุณไปพักผ่อนควรจะขี้ให้พักสิบวินี่นะ ให้พักสิบวิกูหายใจแทบไม่ทันแล้วเมื่อกี้โดด ไปทำอาหารทำอาหาร
ไม่ทันเลย
โอ้ยมันมีเปโทวินมันมีเปเปโทวินเหรอเมื่อกี้อ่ะใครชู้มันได้วะเนี่ย
หายใจไม่ทันเลย
ไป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 เออเขามีตูดเล่นเมื่อกี้
โอ้
โอ้แม่งโคตรเดือดอ่ะปึ๊บโอเค สับ โอเคสับสับสับ พี่ไวอยู่ปั๊บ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 โอเค ปั๊บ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 โอ้ไม่เข้าเส้นอ่ะเกมเนี้ยโอเค
เออ
เราเส้น
จูแช่จูแช่โอเค ทอดทอดทอดกรอบนี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เฮดไอ้ยูโคตรเร็ว
ไปส่งส่งส่ง ลูกค้าต้องได้แดก เราไม่ชนะอยู่แล้วไหมไม่มีเปเปทูวินวะ โอเค
พี่รีบไปไหนพี่
โอ้โหพี่จะเป็นเซฟใหญ่กอลอนเขากอลอนเขารอกินผัดหมี่อยู่มันต้องนำอะไรนี่อ่ะรอเวลา
ช้าเท่ากับยายของฉันเลยมึงมึงมาทำเองดิไอ้สัส
<laughs>
ไม่ทันอ่ะกินกินเออเออได้ไหม
เวลาจะหมดแล้วนะครับเพียงแค่ห้าวิเท่านั้น เชฟเชฟมัมว่าไง
เอาไม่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 
I have to say,
พี่รู้ละพี่
impressed.
โอ้โหสี่ร้อยสามสิบห้า
Win.
ไม่พี่รู้ละ
ชนะไป
Is
พี่จับทิกไม่ได้ละพี่จับทิกไม่ได้ละมามา
scorer
เพิ่งจับได้เมื่อกี้จับทิก
พี่ผมได้กลับบ้าน
เอาเหรอ
Door.
เออ
ดูพี่ไปน้อง
พี่จะเป็นเชฟมือหนึ่งมือเดียวในรายการ
มือหนึ่งมือเดียว
เอฟ แล้วอีกมือหนึ่งอ่ะ
มือหนึ่งขาดฟัน
ไม่ไหว
เอาเอามีดฟันแขนไปโชคดีพวกนี่
โอเค
กล้องไอ้กล้อง
เสร็จแล้ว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 ปุ๊บปุ๊บโอเคไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
โชคดีพี่ชายไม่เป็นไร
ไปไหนเอ้าเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเก็บเหรียญเก็บเหรียญไปไหนกันหมดอ่ะ
มันทำอาหารเดี๋ยวนี้มันมาละ
ไม่เป็นไรสบายมาก
เอ้ามันเหลือกันกี่คนวะเนี่ย
มันแย่งเหรียญกันเหรอพี่ดูในช่องพิมพ์ข้อความดิ
ออนให้เฉยๆโชคดีพวกอย่าได้ใจไป
You've been on a real journey, both of you. You've crafted dishes, made friends,
แฮม
and enemies. You've become real chefs. That's what this show is all about. It's time to reveal the winner of this season of Hell's Kitchen Roblox
คนที่ชนะก็คือ
is...
เอ้ย
Ladies and gentlemen, my new executive chef.
เอ้ย
แฮม
เอ้ย
แฮม
Congratulations. Honestly,
โอ้โห
พี่ปอบทำไมหัวสีน้ำตาลนะ
has really impressed me.
เอ้ ย
You are
ฮะ
a worthy winner.
ทำไมหัวสีน้ำตาล
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแสงสีป่ะแสงสีไฟ
About more than
โอ้ยเล่นครั้งแรกก็ที่ห
about
เช
นึ่งด้วยเฮ้ยเอาดี
resilience. Got that in spades.
พรสวรรค์นี่หว่า
Your future is bright.
มันมีทิกมันมีทิกไง
That wraps up another season
แล้วอีก คนหนึ่งก็คือ
of Hell's Kitchen. I'm Gordon Ramsay.
คนมันจะไล่เหี้ยยาวยังไงวะดูดิ
Next time, but please keep watching.
กูอยากเล่นต่ออย่าเร่งผมได้ไหมครับคุณโกลอน
กอลอนกอลอนเขาชื่อกอร์ดอนพี่กอร์ดอนกอร์ดอนแรมซี่ไม่ใช่กอลอน
โกลอน โกลอน โกลอนโกลอน
พี่จะมาพวกนั้นมาเหรอกอกอลอนแกแลนเนี่ย
โกลอนรั่วเลย